สวัสดีครับ วันนี้ เราได้ จบหลักสูตรของนักเรียนคุณเบิร์ดครับมาจากออสเตรเลีย วันนี้ก็มอบใบประกาศนียบัตร วิชาชีพการตัดผม haircut from Thailand นะ สวัสดีครับคุณเบิร์ด
สวัสดีครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับ ตอนนี้มอบใบประกาศ อุตส่าห์มาจากออสเตรเลียบินตรงมา รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มา ร่วมงานกับ ป๊อปบาร์เบอร์หรืออีกชื่อนึงว่าเศรษฐีพันล้าน ดูผ่านจาก
นี่
YouTube มาหลายครั้งแล้ว ก็ได้มีโอกาสมาสักที ถึงแม้ว่าเป็นเวลาน้อยนิด แต่ผมว่ามันก็คุ้มนะครับ กับการเรียนการสอนที่ได้มา ก็จะนำตัวนี้ไป ใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากที่สุด ขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคนะครับ เราก็ได้แนะนำลูกศิษย์จากต่างประเทศ แล้วก็อีกหลายประเทศที่กำลังจะมานะครับ โอเคครับ ติดตาม ตัดผมหรือติดตามเลขเสียงโชคก็โอเคนะครับ ติดตามได้เลย